สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวมาชิวๆนั่งกินข้าวคุยกันเรื่องของใหม่เปิดตัวกันสัปดาห์ที่แล้วในไทย
อ่า ใช่ครับ
Xbox Game Pass
อืม
อ่ะมันคืออะไรก่อนดีกว่า
อ่า งี้ก่อน Xbox Game Pass เนี่ย
ครับ
ตัวนี้เนี่ย ถ้าอธิบายให้ง่ายนะ ก็เหมือนกับที่เราจ่าย Netflix นั่นแหละ
อืม
แล้วเราก็จ่ายรายเดือนเพื่อที่จะดูหนังแบบไม่อั้น
อืม
เรื่องอะไรก็ได้นะครับ แต่ Xbox อย่างเนี้ยมาเป็นเกม
อืม
แต่ทีเนี้ยมันมีความพิเศษ ต้องบอกก่อนว่าเกมเนี่ยเราก็มีกันหลายค่ายเนาะ มี อี เอ Ubisoft อ่าอะไรพวกนี้นะฮะ
อืม
แต่เกริ่นนำก่อน ก่อนหน้านี้ก็ Xbox เขาก็ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองหลายๆอย่างนะจากจากเมื่อก่อนเนี่ยเป็นค่ายที่นิ่งๆ
ครับผม
ไม่แทบจะ
เขาเขาไม่ค่อยมาเขาไม่ทำมาเขาเรียกเขาไม่ทำตลาดในไทย
ไม่จัดการตัวเองเลย อ่าใช่
อ่า
นะครับ แต่รอบนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีแววสูงมากนะครับ เพราะต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เขาก็มีเหมือนการจ้างการโปรโมทในไทยอ่า พูดอย่างนี้
อืม คือเราอาจจะได้เห็นไอ้เครื่อง Xbox เนี่ยกล่องของเขาเนี่ยมาขายในไทยว่างั้นแบบเป็นทางการ
ผมยุแย่เขาอยู่ อ่ะ ยุแย่เขาอยู่ มาขายเลย มาขายเลย
อ่ะ
อ่า นะครับ
สรุปเออ Xbox Game Pass มันคล้ายๆ subscription สำหรับเล่นเกมที่
อ่าใช่
จ่ายรายเดือนแล้วดาวน์โหลดมาเลยในเกมในคลังมีกี่เกม
ใช่ครับ
เล่นเท่าไหร่ก็ได้ไม่ unlimit
Unlimit สามบาทในเดือนแรก
ครับ
เก้าสิบเก้า บาท เดือนต่อไป
อืม
ได้ อี เอ Play แถมมาด้วย
อี เอ Play มาด้วยอ๋อเป็นเหมือนสมัครควบอารมณ์ดิ
อ่า นะครับ รวมกันเลย
อารมณ์ Disney Plus Hotstar
อ่า
<laughs> อันนี้เป็น Xbox Pass อี เอ Play
<laughs> อันนี้ต้องต้องเขียนก่อนว่าถ้าใครในสมัครบน พี ซี เนี่ยมันจะเป็น Xbox Pass พี ซี
อ่าที่ที่ที่ขายที่เปิดตอนนี้
อ่า นะครับ ทีเนี้ยมันก็จะมี Xbox Pass Unlimited
ครับ
อ่า นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัว Xbox Pass ที่ใช้ได้ทั้ง พี ซี แล้วก็ Xbox ตัวเครื่อง Xbox อ่ะอ่า นะครับ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเหมือนยังไม่น่าจะเปิดในไทยเพราะว่า
ยังยังเพราะว่าของผมยังขึ้น not found อยู่เลย
อ่า ยังรันฟาวอยู่นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันต้องใช้บนเครื่อง Xbox ซึ่งแน่นอนว่า Xbox ยังไม่มีขายอย่างทางการในไทย
ไม่ขาย
อ่า นะครับ
ก็ได้ข่าวสมัครมาแล้วสามบาท
สามบาทตอนแรกก็แบบ
สมัครยังไงสมัครยังไงก่อนต้องทำไง
เริ่มก่อนเลยอ่ะ
อ่า
มีปัญหา
เริ่มด้วยปัญหา
<laughs> เริ่มเป็นปัญหา
กูจะบ้า
คือ คือตอนที่จริงอ่ะผมสมัครตั้งแต่วันที่มีข่าวออกแล้ว
อ่า
แต่ว่ามันตัวหน้า ตัวหน้าแอปในโปรแกรมอ่ะ มันเขียนว่ายังไม่ให้ให้บริการในไทย
อืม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 
ทีเนี้ย ด้วยความที่แบบอืม ค่อยสมัครกัน แต่สองสามวันต่อมาเริ่มแบบอยากเล่น Flight Simulator แล้วอะ ก็เลยลองอ่ะกดสมัครมันเลย กดเข้าผ่านตัวตัว Insight ใช่ไหมพี่
อืม
เสร็จปุ๊บอ่ะ
มันชื่ออะไร
ลงติดตั้งแล้วก็
มันชื่ออะไร Xbox Insider โปรแกรม
Xbox Insider อ่าใช่ใช่
ดาวน์โหลดผ่านตัว Store ได้เลย
อ่าใช่ครับ
ของ Windows นะ ต้อง Windows นะ
เดี๋ยวปิ้งไปดูวิธีการก่อน ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการสมัคร Xbox Game Pass นะครับก่อนอื่นนะครับไปที่ Setting นะครับผม Setting เสร็จปุ๊บไปที่เอ่อ ตึ๊บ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 ครับไป อ่านะครับไปที่ Time and Language นะครับ อ่ะ Language and Regions นะครับผม เสร็จปุ๊บ Country or Region นะครับให้เลือกเป็น Thailand นะครับผม แค่นี้เป็นอันเสร็จนะครับให้เลือกเป็น Thailand ก่อนที่จะลงนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเราไปที่ตรงนี้นะครับ ปุ๊บ Xbox Insider Hub นะครับเพราะเครื่องผมมันมีในเครื่องแหละ ใครยังไม่มีก็ search Xbox Insider ครับเอ่อในที่ตัว Microsoft Store ที่มีอยู่ในเครื่อง Windows สิบ และ Windows สิบเอ็ด ได้เลยนะครับ อ่าเราไปที่ Preview นะครับ จะเห็น ให้เลือกตรงนี้นะครับ พี ซี Game Pass Southeast Asia Market Expansion นะครับ เสร็จ ตรงนี้ถ้าใครยังไม่จอยยังมีปุ่มจอยนะครับ ให้กดจอยเข้าไปนะครับ รอสักระยะหนึ่ง นะครับหลังจากนั้น เสร็จสิ้นเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปที่ตัว แอปพลิเคชัน ตัวนี้นะครับ แอปตัวนี้เนี่ยจะชื่อว่า Xbox นะครับอ่า Xbox ไป search ใน Microsoft Store เหมือนเดิมนะครับ และ ถ้าใคร มีตรงแถบตรงเนี้ยขึ้นนะครับว่า เอ่ออารมณ์ประมาณว่าบริการนี้ยังไม่ได้เปิดให้บริการในประเทศไทย นะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ให้ปิด แล้วก็ restart เครื่องใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ได้แล้วมันยังขึ้นอีกก็ให้กดสมัครได้เลยทันทีนะครับ ที่ตรง Game Pass login ตามปกตินะครับ แล้วก็กด ใส่ข้อมูลการชำระเงินบัตรเครดิตนะครับ เพื่อจ่าย สาม บาทในเดือนแรก แล้วเดือนต่อไป เก้าสิบเก้า บาทนะครับ แค่นั้นเป็นอันจบแล้วก็สามารถที่จะโหลดเกมได้ ก็ให้อยู่ที่ตัว Game Pass นะครับ ก็สามารถจะโหลดเกมตรงนี้ได้เลย แล้วก็สามารถจะลิงก์กับตัว อี เอ Play ได้นะครับผม ตัวนี้ก็จะไม่ใช่ Origin แล้ว มันจะให้ลง อี เอ Play ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันใหม่ของทาง อี เอ นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนกราบพิสูครับ อ่ะกลับมากลับมานะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยสมัครเสร็จปุ๊บ ถ้าใครที่ยังขึ้นว่า region นี้ไม่รองรับถึงแม้ทำตามทุกอย่างแล้วคุณสมัครเลยนะครับ
ครับ
มันได้ อืมนะครับ ทีนี้ปัญหาต่อมานะครับ ปัญหานี้เนี่ย ผมไปหามาแล้ว มันปวดหัวมาก
เดี๋ยวก่อน ทำไมผมมีลูเมียแปดร้อยเนี่ย <laughs> ตั้งแต่ชาติไหนเนี่ย
นานมาก ทีนี้เนี่ยมีปัญหาอันหนึ่ง คือตัวโปรแกรมยังมีบั๊กบังคับให้ลงแค่ในไดรฟ์ C อย่างเดียว
อืม
บังคับมันก็ไม่เชิงบังคับหรอกเพราะว่าไปเลือกคลิกไดรฟ์อื่นอ่ะเรา select ไม่ได้ ถ้าอยากจะทำต้องไปแก้แต่ละขั้นถ้าไม่ได้อีกก็ไปแก้ที่ตัว register
โอเคครับคือลงไดซีเหอะง่ายดี
อ่าใช่ครับผมผมก็ต้องทำการแบบย้ายทุกอย่างใน
ชีวิต
C ออกมา แล้วก็
อืม
ถ้าถ้าเกิดไปโหลดในตัวเกม
มันจะมีปัญหาก็คือว่าถ้าไดซีไม่ได้แบ่งที่ไว้สำหรับดาวน์โหลดเกมเนี่ยมันจะลงเกมไม่ได้หรือเปล่าหรือว่าตอนตอนดาวน์โหลดเกมเราก็เลือกได้ว่าจะลงตรงไหน
มันเลือกได้พี่แต่แค่ว่ามันจะบังคับให้แค่ไดรฟ์
อืม ตัว
C อย่างเดียว คือมันเลือกได้อื่นแล้วมันไม่ยอมที่จะจำอ่ะพี่ มันไม่จำอ่ะ ผมเลือกได้ดีแล้วมันไม่จำ
หมายความว่าไงวะงง
คือ คือ select folder
อ่ะ
ลงแล้วในไดรฟ์ดี แต่มันไม่จำ
อ๋อแล้วพอกด select เสร็จปุ๊บมันก็เด้งไปไดซีเหมือนเดิม
ไม่พี่มันเป็นอยู่ได้ดี แต่พอกดปิดแล้วก็จะเข้าไปกดโหลด
อ๋อ
มันก็ได้ไดรฟ์ดี เอ้ยไดรฟ์
โอเคครับ
C เหมือนเดิม
ครับ
อ่า นะครับใครอยาก
เอาเป็นว่ามันมีบั๊ก
มันมีบั๊กอ่า ใช่ครับ อันเนี้ย
มันมีบั๊กว่าตอนเนี้ยเกมมันบังคับลงไดซีอย่างเดียว
ใช่ใช่
ต้องไม่รู้ว่าน่าจะในอนาคตน่าจะแก้แล้วไม่งั้นคือแบบคอมส่วนใหญ่ไม่ได้แบ่งที่ไว้ลงเกมไดซีด้วย
ใช่ครับ ใช่ แต่ทีเนี้ยตัวเกมที่มันลิงก์กับเอ่อตัว launcher อื่นก็คืออย่าง U Ubisoft Connect หรือว่าตัว
อืม อืม
อี เอ เนี่ยสามารถจะ select ได้เพราะว่ามันเราต้องไปติดตั้งที่ตัวโปรแกรมนอกอื่นที่ไม่ใช่
อืมอืมอืม
อี เอ ตัว Xbox นะนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับตัวเกมเนี่ยมีมากกว่า หนึ่งร้อย เกม
อืม
แน่นอนครับว่าเกมเนี่ยมันก็อ่ะตีว่าราคาเต็มเดือนละเก้าสิบเก้า
ครับ
มันก็ไม่ใช่เกมที่แบบยุบยุบยิ้มอ่ะเกมเกม
A A A หรือเปล่า
Triple A เลยนะครับ
อ่า
อย่างตอนเนี้ยมี
ไฟซิมไฟซิมูเลเตอร์คนก็
Flight Flight Simulator Flight Simulator เนี่ยสอง สองพันกว่าบาทนะครับราคาเต็ม
ในในเฟซผมนี่คลั่งกันมากแบบ
ใช่ใช่ผมนั่งนั่งบินเมื่อวานแบบเมื่อวาน เอ๊ะพรุ่งนี้ต้องไปทำงานทำอะไรดี ขับจากกรุงเทพไปญี่ปุ่นดีกว่า <laughs> สักพักเริ่ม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 ดึกเริ่มดึก
สวมรอย สวมรอยกัปตัน
แล้วก็ต้องบอกว่า Flight Sim เนี่ย ขับเครื่องบินไม่เป็นอ่ะ ไม่ต้องกังวลเขามันมีโหมด Easy อยู่นะ แล้วก็ขับชมเมืองแต่ละเมืองในช่วงที่เรายังบินไปไหนไม่ได้นะนะครับ
อืม
ทีนี้
บินแบบกรุงเทพสุวรรณภูมิได้ไหม
ได้ผมทำอยู่นะ ไอ้ดอนเมืองสุวรรณภูมิอะ
ดอนเมืองสุวรรณภูมิ
<laughs> ทีนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าคอมมูเขาแข็งแกร่งนะไอ้แบบสุวรรณภูมิมันไม่สมจริงเท่าไหร่ มันไม่ใช่สุวรรณภูมิเลยอะเหมือนดอนเมืองตั้งสุวรรณภูมิอะมีคนทำ mod อยู่มีคนทำ mod mod พวกนี้มีให้ลงได้อืม
อืม อืม
มีเอ่อ It It Takes Two
คือ
เป็นเกมที่รับรางวัลอ่ะพี่ที่มันเล่นสองคนอ่ะ
อ๋อนึกออกนึกออกนึกออกละ
อ่าเกมเนี้ยพันกว่าบาทแพงมากนะ Xbox Pass มีครับเก้าสิบเก้าแต่เดือนแรกสามบาท มี
เอาจริงอะสมัครหนึ่งเดือนคุ้มโคตร
ใช่คุ้มโคตร มีมีตัว Humankind ตัวเนี้ยมันมาแข่งกับ Civilization
อืม
แต่ว่า ไม่ค่อยดังไม่ค่อยบูมในไทยเท่าไหร่เมืองนอกก็ไม่ค่อยด้วย แล้วก็มี Battlefield ฝั่ง อี เอ
อืม
The Sims เนี่ยเออไม่ต้องพูดถึงแบบแทบจะแจกฟรีอยู่แล้วราคาเนี่ย
Battlefield นี่ภาคแรกป่ะยังภาคภาคไหนภาคไหน
เออทุกภาคเลยแต่ว่าตัวล่าสุดพี่
อืม
สี่อะไรสักอย่างอ่ะคือผมไม่มั่นใจว่ามันมันเขียนกำกวมอ่ะคือเหมือนมันให้เล่นสิบชั่วโมงหรือให้เล่นเกินเกินสิบชั่วโมงเพื่อที่จะรับมันเลยยังงงๆอยู่
ว่าคืออะไรกันแน่
ใช่ใช่ครับแล้วก็มี Ark
อ่าฮะ Ark Survival
ไอเกมไดโนเสาร์ อ่า Ark Survival ตัวเนี้ยรวม ดี แอล ซี ทั้งหมดทุกแพ็คอยู่ใน pass แบบแจกแจกได้แบบโอ้โห Fallout นะครับก็ต้องบอกว่า Microsoft เขาซื้อสตูดิโอที่ทำ Fallout
อ่า ทุกภาค
ภาคมาแล้วมานะครับแล้วก็ทีเนี้ยเกมที่ไม่ได้เข้าร่วม pass ก็คือต้องจ่ายเงินอะ
อืม
ลด สิบเปอร์เซ็นต์
ทุกเกม
ทุกเกม
ที่ Microsoft มี
อ่าใช่แล้วเขาเปิดมาบอกว่า ยู ไอ สวยไม่พอมีระบบส่งกิฟต์ให้เพื่อนอ่านะครับเพราะว่าต้องบอกว่า Epic อ่ะไม่มีนะถ้าส่งกิฟต์ให้เพื่อนใช่ไหมผมจำไม่ผิดแล้วก็มีกด
อืม
wishlist นะนะครับหรือว่ากดแชร์อะไรพวกนี้มีแล้วก็มีเขียนนะว่าเครื่องของเราอ่ะเล่นเกมนี้ได้ไหมเต็ม performance หรือเปล่ามันจะมีเขียนไว้เลยอ่า
แล้วคือคือแบบแล้ว Microsoft เพิ่งซื้อ Blizzard มา
ฮ่า
ซื้อ Activision เงี้ยแบบอืม
ผมรอเลย Call of Duty เนี่ย Call of Duty ทั้งแพ็คอ่ะถ้าต้องซื้อผมถ้าผมจำผิดหมื่นหมื่นถึงสามหมื่นอ่ะทั้งแพ็คอ่ะ Call of Duty อ่ะ
เราได้เวลากลับไปสวมบทกัปตันไพ
ไพ่ไหนครับไพ่ไพ่ Starfleet ใช่ไหมครับ
เราต้องกลับไปคุยกับกัปตันไพใหม่ไม่ได้เล่นมานานมาก
โอ้โหผมแบบไม่ได้ตามมานานมากเพราะว่าแบบหลังๆก็อย่างว่านะเกมมันก็หลักพันอ่ะนะแล้วก็ไม่ได้น่าดึงดูดขนาดนั้นจริงๆ
ใช่ เดี๋ยวนี้ผม Call of Duty Mobile ครับเดือนละสี่ร้อย
เอ้ยอย่าดู
ไม่ใช่ไม่ใช่สี่ร้อยเดือนมันมันสี่ร้อยในเกมอ่ะมันตกเท่าไหร่วะในในในจ่ายจริงไม่ถึงร้อยอ่ะ
อย่าดูถูกเขาเพราะว่าต้องบอกว่าตัว Blizzard Activision เนี่ยรายได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เข้ามาจาก mobile นะ
ใช่เลยครับเขาเกลือมากเลยนะคุณรู้ไหมว่าเขาเกลือขนาดไหนผมไม่เคยได้ของ
ใช่โอ้โห
Epic เลยยกเว้นผมจะเติมเต็มอ่ะแล้วคือแบบกดให้ครบมันสี่พันบาทเงินจริงๆอ่ะ
ต้องบอกนะว่าตั้งแต่ Blizzard โดนเข้าไปกับ Activision เนี่ยโอ้โหเป็นค่ายเกมที่แบบน่าเลือดมากอะผมบอกเลยคือแบบมันเป็นมันเป็นค่ายเกมที่ทำมาเพื่อแฟนเกมไงแต่แบบกลายเป็นแบบเหมือนแบบหมุนสามร้อย ร้อยแปดสิบองศาฟุบไปตรงข้ามอ่ะโอ้โห นะซึ่งก็ก็ต้องรอดูว่า Microsoft เข้ามาเนี่ยเขาจะเขาจะแก้อะไรบ้างหรือเปล่า
อืมแปลว่าแต่จริงๆก็แปลว่าปีนี้ Microsoft นี่โหดมากเรื่องเกมเพราะว่า
อ่าใช่ใช่
คือตอนแรกเขาแบบเขาลงทุนซื้อค่ายแบบยิ่งใหญ่มาแล้วอะแล้วยังมาเปิด Game Pass ในไทยอีก
แล้วยังยังมีซื้อต่ออีกเรื่อยๆด้วยนะเขาบอกด้วยแผนเนี่ย
อืม แล้วบอกเฮ้ยผมว่ามันจับมือ อี เอ เนี่ยแบบโหแน่นปึกถ้าเขาจับมือ Ubisoft อีกค่ายนึงนะ
ไอ้ Ubisoft Rainbow Six
มีโอ้
มี นะครับพวก Clan Tom Clancy อะไรพวกเนี้ยมี
ในราคาไอ้สามบาทนะนะ
นะ ได้สามบาทพี่ นั่นแหละแล้วก็ไอตัว
โอ้โห
Rainbow Six ตัวใหม่ที่ผมจำชื่อภาคไม่ได้ที่มันเหมือนไปสู้กับพวก คนที่ติดเชื้ออะพี่
อืม
อ่าอันนั้นก็มีโหลดมาแล้ว <laughs> คือ
ผมผมรอเขาเอา Far Cry ไปใส่
นะผมก็รอเหมือนกันจะได้ไปเล่นภาคใหม่ แล้วทีเนี้ยคือต้องต้องต้องบอกก่อนว่ารอบรอบนี้เนี่ยถือว่าอนาคตที่ดูสดใสมากนะเพราะว่าต้องบอกว่าตอนเนี้ยโซโซนี่เนี่ย เหมือนยังตามไม่ทัน แต่ สิ่งที่โซนี่ concern อ่าแล้วต้องบอกว่าอย่างอย่างหนึ่งก็มันก็ต้องกระทบกับรายได้ของเขาถ้าให้พูดถ้าถ้าโซนี่จะต้องมาทำเป็น part ประมาณนี้
แล้วเขาทำแล้วนะเขาทำแล้วเขาบอก
ใช่เขาทำแล้วแต่ว่า พูดในแง่ของเอ่อการลงทุน
อืม
คือต้องบอกว่าเกมเนี่ยต้นทุนเนี่ยมันสูง
มาก
มากกว่าหนังอีกถ้าต้องพูดหรืออาจจะพอๆกับหนังบางเรื่องนะ
อ่า
ทีเนี้ยเนี่ยด้วยความที่ว่า
เขาก็เลยทำหนังด้วยไง
<laughs>
<laughs> เข้าใจยัง
คือทีทีทีเนี้ยพอพอมันแบบว่ามาอย่างเงี้ยคือโซนี่พูดก็ถูกที่ว่ามันจะทำให้ เกมเนี่ยมันเหมือนถูกลดคุณค่าลง อ่าในในแง่หนึ่งมันก็ถูกแต่ทีเนี้ย ถ้าถ้าให้พูดว่าเหมือนแผนธุรกิจอีกค่ายหนึ่งเขาก็เริ่มไปแล้ว ถ้าโซนี่ยังไม่ ยังไม่ขยับต้องบอกว่าแผนโซนี่ออกมาแต่ว่ายังสู้ฝั่ง
ครับ ยังสู้อ่า
อ่าใช่ ทีเนี้ยต้องรอดูว่าโซนี่จะทำยังไงเพราะว่าตอนเนี้ย เอ่อต้องต้องบอกก่อนว่า โซนี่เนี่ยเขา
ครับ
พลาดมาหลายรอบแล้ว
เขาพลาดมาหลายรอบแต่เขาก็ยัง
รอบคือต้องบอกว่าเกม
<laughs> ขายได้อย่างอลังการ
fanboy เนี่ย เขาเขาเรียกว่าเขามีความอดทน
ครับ
แต่แต่ว่าพอมันหลายรอบเนี่ยมันก็ นะเข้าใจไหม
พร้อมพร้อมที่จะ
คือ คนคนมันรักอ่ะ
ก็บอกว่าจริงๆผมก็เริ่มเห็นหลายคนที่
อืม
พี เอส ห้า มันหาซื้อยากมากจนเขาไปหิ้ว
อ่า
Xbox มาเล่นกัน
อ่าใช่ใช่ใช่ช่วงนี้เยอะ ถึงถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคในการซื้อเกมบ้างแต่ว่าก็มีคนย้ายไปนะซึ่งต้องบอกว่าเอาจริงๆเราก็อยากให้ โซนี่เนี่ยเข้ามาสู่สีบ้างจะได้เป็นการแข่งกัน
ครับ
อ่านะทีนี้ต้องบอกว่า แฟนแฟนโซนี่ก็ได้กำไรจากการที่ Xbox เข้ามาทำ
อ่า
แฟนแฟนฝั่ง Xbox ก็ได้กำไรจากการที่ Xbox โหมทุกโปรโมชั่นเข้ามา
ได้กำไรสุดคือเราจะได้ซื้อเกมง่ายๆสักที
ใช่
เพราะว่า Xbox นี่ซื้อเกมยากอยู่
อ่า ใช่ใช่ครับ
อ่าครับ
คือตอนเนี้ยมีแววก็ผมคิดว่าในสี่ห้าสามสี่ปีนี้แล้วกันอะตีแบบไม่ไม่โลกสวยอะ ว่ามีแวว Xbox ก็คงจะเข้ามาทำแหละนะผมคิดว่า
อืม
Xbox ที่เป็นคอนโซลนะ
อือฮึ
ใช่ผมว่ารอดู
จังหวะดีด้วยเพราะว่าตอนนี้ พี เอส ห้า ยังยังหาซื้อยาก
อ่าใช่ใช่
นะครับ
แล้วตัว Xbox อ่ะเขามีแผ่นนึงผมเหมือนไปเห็นไม่รู้ว่าเขายังอยู่ไหม มันเป็นแผ่นที่สมัครแล้วอ่ะได้ทุกอย่าง
อืม
รวมถึงได้เช่าเครื่องกลับไปเล่นที่บ้าน
โอ้ อันนี้ดีนะ
อ่าใช่ใช่อันเนี้ยดีเลยผมว่าในช่วงในช่วงนี้ด้วย แล้วก็ มีอะไรอีกบ้างที่ผมเจอปัญหาเนี่ย ส่วนใหญ่คิดว่ายังยังไม่เจอนะอ่ะลืมไป
ครับ
Forza เกมนั้นน่ะ
ครับผม อ่าแข่งรถ
เกมแข่งรถ อืมภาคห้าล่าสุด
ครับมาแล้ว
มี Xbox Game Pass กดโหลดได้เลยครับ
อันนี้ก็คนเล่นเยอะนะ
อ่าใช่ใช่ใช่ภาพสวยด้วยผมนั่งเล่นเมื่อวานโอ้โหการ์ดจอผมนี่แทบจะแบบต้อง overclock การ์ดจออะ
ซื้อการ์ดจอใหม่ครับ
ซื้อ Xbox ครับซื้อ Xbox
<laughs> คือ
ง่ายครับ
ก็ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะก็แนะนำว่าลองใครที่มี Windows สิบ Windows สิบเอ็ด ลองไปสมัครดูได้
เกมเครื่อง เอาง่ายเกมเมอร์เครื่องแรงสมัครเลยคุ้ม
อืมใช่ครับ
เอาไม่ต้องเครื่องแรงก็คุ้มสามบาทเนี่ยจะจ่าย
<laughs>
ลองเล่นเล่นหนึ่งหนึ่งเดือนจ่ายแค่สามบาทคุ้มจะตาย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยใครใครใครยังแบบ
แล้วใครอยากจะต่อเพิ่มเป็นเก้าสิบเก้าบาทนี้ก็แล้วแต่เลยแต่แบบคิดขำๆเดือนละร้อยสิบสองเดือน
อ่าใช่ครับ เนี่ยเนี่ย
พันสองเอง
เนี่ยผมนั่งดู
ถูกกว่าซื้อเกมหนึ่งเกมอีก
ผมนั่งถ่ายเมื่อคืนเนี่ยพี่ มีเกมแบบเนี่ย Age of Empire ภาคใหม่
Anthem ที่เจ๊ง
<laughs> Among Us ก็มี
อืม
นี่ Halo ก็อย่างว่านะค่ายเขา
ครับฮาโลต้องมี
ต้องมีแน่ๆนะครับ
ผมว่าอยากเห็นคนไทยหันมาเล่นฮาโลครับ
อืมแบบ
จริงๆหมายว่าเฮโล
เออ Halo ทุกขีดทุกทีอ่ะขอโทษครับขอโทษครับมาซ้อม
ครับสามบาทครับสามบาทจ่ายเลยผมว่าคุ้มผมเดี๋ยวไปไปลองสมัครมาลองดูเนี่ย
สามบาท คุ้มมาก แล้วประเด็นคือเก้าเก้าอ่ะใช่ที่นะถูกกว่า Netflix อีกถูกกว่า Netflix ที่สมัครคนเดียวหรือหากันอีกอ่ะเออ
จริงจริง
ใช่
เฮ้ยจริงแบบนี้ดีนะสมมติแบบเฮ้ยอยากเล่นเกม multiplayer กับเพื่อน
อ่า
เพื่อนไม่ต้องไปแบบเกมเป็นพันไม่ต้องเสียแบบเก้าสิบเก้าบาทมาเล่นกัน
ใช่ใช่คือ
หารกับเพื่อนได้ไหมครับเก้าสิบเก้าบาท
อนาคต
อนาคตมี Family Plan
Xbox จะมี Family Plan มาหาได้ห้าคน
หาได้ห้าคน
อ่ารอดูกันว่าจะเป็นยังไงตอนเนี้ยก็คนเดียวก่อน
เดี๋ยวดูว่าราคาเท่าไหร่
ครับ
ใช่เราดูราคาเท่าไหร่ด้วยผมคิดว่าน่าคิดว่าประมาณเท่าไหร่ถ้าถ้าเดาห้าคนคิดว่าแพ็คห้าคน
สี่ร้อย
ผมว่าสี่ร้อยเหมือนกัน
สี่ร้อยนะ
สามเก้าเก้าสี่ร้อยสี่ร้อย
อืม
อืม
หรืออาจจะห้าร้อยนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะผมว่า
ผมว่าไม่หรอกผมว่าถ้ามันเก้าเก้าห้าคนอะมันห้าร้อยไงก็สี่แถมหนึ่งก็ประมาณสี่ร้อยผมว่า
อื ม
ราคากำลังดี
จริงครับ บอกเลยว่าสุดยอดแล้วก็อนาคตอ่ะคืนนี้มันมี Xbox Live
อ่า
Xbox Game Pass
ครับ
Xbox
Xbox อะไร
คือตอนเนี้ยตอนเนี้ยเหมือนแอปพลิเคชันมันมีสามตัวแยกกันอยู่
อืม
คือเหมือนในอนาคตเหมือนเขาจะรวมกันรอดูว่ามันจะเป็นยังไง
ดีครับดีครับ Microsoft ควรจะหัดลงอะไรพวกนี้ได้แล้ว
ซึ่งก็บอกแล้วว่าผมก็เจอปัญหา Xbox Live อยู่มันมีบั๊กอยู่บ้างที่แบบการลิงก์อ่ะพี่การลิงก์อ่ะเหมือนมันมีแบบปัญหาการลิงก์ต้องกด next โอเค error เหรออ่ะกดกดกดลอง try retry retry โอเคได้แต่พอเหมือนเกมแรกอ่ะมันจะมีปัญหาเวลาเราเราลิงก์อ่ะแต่พอเกมต่อไปอ่ะมันจะโอเคละ ประมาณนี้นะครับใครมี
ครับ
Windows ไปลอง
ไปลองครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ
กินข้าวกันต่อครับ
ครับ